ผม140ดาวนะพี่
มันปั่นพี่มันปั่นพี่เนี่ยอย่าไปเชื่อมัน
จริงครับ
ไม่ได้นะฝั่งบริการเนี่ยปั๊มเลย
เกมหน้าเหลือ 139แล้วกันไอ้น้อง เฮ้ย หรือนิกจะไปเล่นเซเนียลป่าวะ
ไอเนียวป่า
เอ
เฮ้ยเอาว่ะ
อไปดิไปดิไปดิเดี๋ยววันเดอร์ไปเล่นเกมหน้าได้
ทำไมเนี่ยพี่เซเนียลป่าเนี่ย
PJY Gamer เสนอตอนเกรียนใส่โมนาลิซาด้วยการให้นิกเอาเซเนียลเข้าป่า ส่วนผมเอายีนาไปโรมมิ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง เยอะเกินพี่
แล้วทำไมต้องเซเนียลโบพี่ทำไมไม่เอาเซเนียลโลมเยน่าป่าไม่ง่ายกว่าเหรอ
โอ้ย ฮะ เอ้า เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ เฮ้ย ข้างล่างมาเว้ย ข้างล่างมาเว้ย เฮ้ย
ไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยเปิดได้ปะเปิดได้ปะเอาวะ
ตีกูเนี่ยสู้ไม่ได้เลย
โอ้ สลิมรอดว่ะ <coughs> สลิมโล เดี๋ยวบังมวยให้ ได้ปะได้ปะโอ้ เฮ้ย เอามาเข้ามาโดนห่วงยางหรืออะไรน่ะ ตายนะ ตายเฉย
ตีมังกร
เฮ้ย คิกซี่จ่าคิกซี่
เล็กมาก
คิกซี่ มาเร็ว คิกซี่ เร็ว คิกซี่ คิกซี่ นี่เขาบอกออฟเราด้วยเป็นไง คิกซี่
มังกรเล็กได้ป่าวะพี่
สวยครับ
Is a luxury we can't afford.
เดี๋ยวแท็กกลางแป๊บ
ได้พี่
โอ้ สวยจัดว่ะ
ได้เกิดดิไป
เฮ้ยโหไม่มี skill อ่ะเพื่อน โอ้โห กูดาววิเดียวเอง
เอ้ย
เฮ้ย ยืนตึงยืนก๊อตว่ะเฮ้ย โอ้โห อันตีหนีไปแล้ว เจนเทลแมนดูเอล
ได้
วู้ วู้ อุ้ยจังหวะนี้ครับ เวเลส เอาไปใส่เดียวครับ วู้ เฮ้ย เฮ้ย มันหลับเลือดใครอ่ะ วู้ ไปเลี้ยว ไปเลี้ยว
ก่อนแล้วพี่
ไปเลี้ยว
เวฟอะข้างบนเนี่ยหลอมๆมาเคลียร์เลย
มาอยู่แล้วครับ <coughs> เฮ้ย การเผชิญหน้าของโรมมิ่ง การเผชิญหน้าของโรมมิ่งก็มาดิ
อะไรขาย
ก็มาดิ ลัมเบอร์ ลัมโบบิกินี่ ก็มาดิ
ล่างได้อะไรครับนี่ฮะ
ซึม ไปไหนครับ อะไรครับ ก็มาดิครับ บอกเลยว่า แผนนี้ผมแบบว่าได้มาจากการซ้อมทีมกับเวียดนามอะ
อยากกินตีนไก่
เป็นแบบเมตาแห่งอนาคต ไปหนึ่งจังหวะนี้ครับ แตกครับ
แค่13 ตัวไหมด้วยดิ
เฮ้ยเอชเลยเหรอเฮ้ยเอชเลยเหรอเมื่อกี้ ฮะ เมื่อกี้ตายเกิด3คนเลยเหรอ
เออ
โอ้3วิมี skill ครับ อู้ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ เจตนาชัดเจน
ไอ้ก็เผื่อไม่ตายไง
อ๋อโอเคโอเคแบบเอาเล่น
เอ้ยมันเข้ามา
แบบ pro player เขาแบบเอาชัวร์อะ เขาจะไม่ปล่อยให้แบบว่า
Always an enemy.
มีช่องโหว่
ได้นะพี่เอาปะ
มัน
เดี๋ยวไม่โดนมัน
5 วิเลยป่ะ
ไม่มีเลือดเอ้ยมีคนอยู่ในนี้ว่ะ
お前はもう死んでいる。何？
วู้ฮู้ อะไรอ่ะโอฟอร์เรนเหรอเนี่ย ลาก่อนเพื่อน
โดนผมรู้แล้วนะไง
อ๋อ
เยี่ยคือแบบแม่งเป็นป่าที่จนมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> แล้วกูโลมรวยสุด
<laughs>
Always prepare for the worst.
เฮ้ยข้างบนมีการเฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ต้องโดนครับ ผมจัดการให้ ถ้าแบบคุณ140ดาวแล้วคุณจะแม่นขนาดนี้ก็เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ นิกมึงรับอีก2ทีได้ปะ
ใช่แต่ป้อมไม่มีแล้ว
ตีป้อมเอ้ยมึงตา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 ยออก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 
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนวู้ฮู้ ไม่เอาเนี่ยติ๋มอ่ะ ลองกินนุชเดียว เดี๋ยวนี้โบเคนสเปียร์ ติ๋มจัด
Everyone has a weakness.
เฮ้ย เฮ้ย ในฐานะโรมมิ่งเราต้องออกมาช่วย
ลืมไปว่ามีเซเนียลลงนี่หว่าเมื่อกี้ผมน่าเล่นเรียก
ขอบคุณ50ดาวคุณชิมแสงครับ น้องง่วง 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 เฮ้ยจะไหวปะวะ เหมือนไม่ไหวเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
ผมเป็นลมเนี่ย
นิดเดียวเฮ้ยป่าฆ่ามัน
ให้ผ่าค่า
จังหวะยังไงครับเจมนครับจังหวะนี้ครับเจมน เดี๋ยว หนองมนครับ
เซเนียลไม่มีลงอ่ะ
ฮะเซเนียลมึงใช้ลงไข่ไปวะเมื่อกี้
โอ้โหเนี่ย่
แม งไม่น่าช่วยไปเลยเมื่อกี้คนเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ้าเซเนียลลงนะผมโชว์ยับเมื่อกี้เกิดเลยจริง
อย่างนี้
เฮ้ยเอาน้องง่วงดิมันเล่นเยอะว่ะน้องง่วงอ่ะ
บวกเลยบวกเลยบวกเลยเออ ก็มา
น้องง่วง เฮ้ยไอเซนเนียลมันยืนตึงยืนก๊อตอยู่เฮ้ย
เนี่ยไม่เอา
เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยทำไมโรสแมรี่มีวงเล็บข้างหน้าด้วย
นี่แล้ว
ไอเชียร์ทีมกีฬาสีไง
มันคือเชียร์ทีมเหรอ
กีฬาสีไง
ยังไม่หมดอีกเหรออันเนี้ย
ยัง
โอ้ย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  ใจเย็นพี่ ขอโทษครับ
มันตีช้าจังว่าเวเลนนะ
ผมไม่ยืนตึงยืนก๊อตแล้วพี่ผมบางจัดเลยตอนเนี้ย
Everyone has a weakness.
มันตีช้าจังวะ สนุกเลยเว้ย
ใส่รูนสเตนมาดิ
ได้แล้ววะพี่
ฮะเอา
ได้แล้ววะ
ถ้าความยืนตึงยืนก๊อตลดลงนิดหน่อยแต่
ผมได้นะผมได้นะพี่
ได้ตีเร็วไง
เกี่ยวสองเกี่ยวสองมาดูดฟูเลยนะแถวเนี้ย
เออ รอเล่นรอเล่น
มันโดดแล้วพี่กันได้กันได้
เฮ้ยโห มันเป็นแผนใช่ป่าวะ
ได้เป็นแผน
เฮ้ย เอาเยอะจังอ่ะเฮ้ยโห
เก่า จริงโปรลิกเขาต้องทำตามแล้วแผนเนี่ย
เฮ้ยเขาแบบเก็บไว้ใช้รอบชิงเว้ยแผนเนี้ย
เย็บแม่งเป็นป่าที่ไม่มีเงินเลยครับ
จริง เก็บไว้ใช้รอบชิงจริงรอดูดิ เขาไม่เอามาเล่นแบบรอบเก็บคะแนนหรอกแผนเนี้ยมันโหดร้ายเกินไป
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
จึกโอ้โหเต็มหัวครับ
Always prepare for the worst.
โอ้โห เล่นในป้อมไม่ได้จริงๆไปเอา
ไหมพี่
dark กันไหมอ่ะเพื่อน
ป่าไปตีคลองป่า
ปาตีของดิเฮ้ย
โอ้โห ดาเมจไม่มี
<laughs> ป่าต้องตีของอ่ะจังหวะเนี้ย
กูตีเทีย กูตีเทีย138 อ่ะ
เฮ้ยไหวปะวะต้องมี carry มาปะวะเฮ้ยกูว่ามันเสี่ยงเกินวะนิกเฮ้ย
ได้ได้ได้เบิร์นไม่อยู่
ไม่ต้องเรียกไอ้นี่มาเว้ยแล้วเดี๋ยวกูไปโซน
ว่านะเอาป่าไปโซนเดี๋ยวจบเรื่องนะ
เอ้ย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 ลัมเบอร์เลือดกูเลือดน้อยเห็นใจ
<laughs>
พี่มีลงไหมพี่นิก
กูหน่อยดิเฮ้ยเขามาหมดว่ะเขามาหมดเฮ้ย
มีครับมี
เฮ้ยป่าลัดคลองได้ว่ะป่าเราแม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะ
ลงหน่อยพี่ลงหน่อยพี่ลงหน่อยพี่โอ้โหลงใครวะเนี่ย
ลง carry อยู่
เฮ้ย
โอ้แคลรี่เรามันโง่พี่
เออ
โง่การ
อ้าว อ้าว เฮ้ยระวังระวังแอลซ้ายแอลซ้ายเยอะมากนะเฮ้ยเหมือนทีมนู้นเขาจะเริ่มจับทางแบบเขาเริ่มจับทางแผนชิงแชมป์เราได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เออก็มาดิ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าโรมมิ่งสามารถตีป้อมใหญ่แตกได้อะไม่มีใครรู้หรอก
ใช่ใช่อันนี้คือกู space ให้กู space ให้มึงไปซื้อไปซีเรียส มันยังไม่รู้เลยว่ามันยังไม่รู้เลยว่า
ไม่มีใครรู้หรอกเว้ย
เข้าบ้านแล้ว
เอาโอกาสมาหน่อยพี่
ฮะ ไม่ได้ว่ะเกมนี้มัน140ดาว
โรชิฟอนเนติโนอ่ะยังไม่มีใครจำได้
เป็นไงฮะ
ไม่ได้ยิน
ยีนาโรมมิ่ง
พูดบอก
ยืนตึงยืนก๊อต
มาใหม่เข้ามาใหม่1257พี่เพชร
ครับผม
โห
ทำไมแบบไวจังเลยยังไม่ได้เข้าเลย